เหลือกี่แล้ว ไปนะพี่น้อง โอ้ยไอ้ โอ้ยไปเลย ตัวหน้าคนข้างๆคนตกครับผมโอ้หมานคักหมานแน่ไหม ดูนะโอ้พี่น้องเลยดูนะ ปลายี่สก3ตัวเมื่อกี้ลุดไปตัวหนึ่งพี่น้องเลยเพิ่นนะ สวัสดีครับพี่น้องและก็สวัสดีไปยังน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้สำหรับมื้อนี้เนี่ยผมพาพี่พาน้องมาตกปลาอยู่คลองตะกักหรือว่าคลองหกวังน้อยเนี่ยครับเด้อจริงๆแล้วผมไม่ได้ตั้งใจจะมาคลองนี้หรอกครับเมื่อเช้าเนี่ยผมไปเลาะเบิ่งไอ้หมายอยู่ คลองรังสิตครับหน้าสนามกอล์ฟกรุงกวีแต่พอไปถึงแล้วปรากฏว่าโอ้โหน้ำทั้งขุ่นทั้งแดงพี่น้อง ทั้งเศษสวะลอยน้ำมาเต็มอยู่ โอ้ไปบ่ถึกมืออีหลีครับเพราะว่าแมคโครเพิ่นลอกคลองครับก็ไปยืนเบิ่งหน้าเพิ่นตกสักพักใหญ่ไปเลยพี่น้อง ปรากฏว่าดึงขึ้นมาย่ำใดก็มีแต่เศษหญ้าเศษสวะติด พลุงพลังขึ้นมาพี่น้องเลย ก็เลยกลับล้ำครับก็เลยขับรถ ย้อนเข้ามาไอ้ คลองหาคลองหลวงครับ พอขับเข้ามากับน้ำลดค่อนข้างเยอะครับ ช่วงนี้น้ำลดแทบทุกคลองเลยครับคลอง4คลอง5คลอง6คลอง7น้ำลดลงเยอะมากๆครับ คลองระพีพัฒน์ก็เช่นเดียวกันครับสุดท้ายก็เลยขับรถเข้ามาคลองนี่ครับ ก็เนื่องจากว่าบ่ฮู้สิไปคลองไหนพี่น้องเลย <laughs> แต่ว่ามาถึงหมายนี่ก็ บ่ายโมงกว่าแล้วครับพี่น้องแจ็คสิเป็นนั่นไหนเวลามีหน่อยก็เดี๋ยวมาเบิ่งเหยื่อเขาก่อนครับพี่น้อง เหยื่อที่ผมใส่กับสูตรเดิมสูตรเดียวที่ผมใส่ในทุกคลิปนะครับเนาะก็จะมีส่วนผสมแค่4อย่างครับผมก็จะมีลำระเบิด ปังมะขวิดปังไฟเขียวแล้วก็ปังขาว4อย่างแค่นั้นครับท่านหน้าท่านไหนอยากรู้ว่าผสมจากไหนอัตราส่วนเท่าไหร่ก็ผมลงคลิปไว้ให้เบิ่งอยู่หน้าช่องเลยเด้อครับท่านน่าสนใจก็เข้าไปเบิ่งได้ครับ ส่วนตะกร้อที่ผมใส่กันนี่ครับ ตะกร้อจิ๋ว2 เซนครับผม ก็เกี่ยวด้วยเม็ดโฟมเบ็ด2ขอบนกับล่างแล้วก็นี่ครับ ตะขอเป็นตะขอชิโนะ 0.8 ครับ แต่เหยื่อและอุปกรณ์เท่ากับมีประมาณนี้ครับ ก็เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขอเตรียมเบ็ดเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว ไปชมสภาพหมายกันครับ เดี๋ยวมาชมสภาพหมายของเฮาเมื่อนี้กันก่อนครับพี่น้อง อันนี้คือสภาพนาหมายของเฮาครับผม ก็น้ำก็ลดลงเยอะมากๆเลยครับพี่น้อง ก็คือคลองนี่ก็คือสี แยกออกมาจากคลองระพีพัฒน์ด้วยครับเด้อ ก็ห่างจากจุดที่ผมลงขนาดสิประมาณสัก1 กิโลนี่แหละครับ ด้านหลังก็จะเป็น ทุ่งนาเขากำลังเขียวกำลังออก หมากออกผลครับผมจังหน่อยก็จะได้เกี่ยวแล้ว นะครับ สภาพไม้ ก็คือหมายนี่แต่ก่อนกระดังเนาะครับเนาะแต่ว่าช่วงนี้เงียบๆไปครับ มื้อนี้กับบ่ฮู้สิเป็นแนวไหนพี่น้องเอ้ยน้ำก็ลดเยอะ ก็นี่ครับ ก็มีน้าๆคนตกอยู่ใกล้ๆกันครับ คนหนึ่งลงมา ลงเบ็ดพร้อมๆกันนี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงกับอีก15 นาทีครับพี่น้อง ก็ลงเบ็ดชุดแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็มาตามรุ่นตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กันครับ ผมมื้อนี้จะมีผลงานอย่างมาฝากพี่ฝากน้องหรือเปล่า ไปลุ้นกันครับผม สายพันกันพลุงพลังเลยพี่น้องเลย ป่านนี้น้อยแต้มแรกแห้งหมันครับพี่น้อง สายพันกันพลุงพลังเลยครับโอ้แต้มแรกแห้งหมันมาแล้ว ลุ้นกันต่อครับผม ไปแล้ว นึกว่าจะเป็นปลาตัวใหญ่พี่น้องดึงคันพุ่งเกือบตกน้ำลุ้นแล้วลุ้นแล้ว ปลานี้น้อยแต้มสองครับพี่น้อง ดึงคันเป็นหัวปักนึกว่าจะเป็นตัวเป็นโลหมดแล้ว เบอร์หนึ่งแต้มครับผมแต้มสองครับ แต้มสามพี่น้องเลยปลาตะเพียนแต้มงามเลยครับผม โอ้ได้การได้การ สามแต้มแล้วพี่น้องไม่เหี่ยวนะครับ เรื่องกันต่อครับ ปลายังพี่น้อง ปลานิลตัวใหญ่พี่น้อง ขึ้นได้ป่ะเนาะ ลุดไปเนาะ ลุดไปจ้อย โอ้ยเสียงไหลพี่น้องเลยมักง่ายไหล ว่าสิหิวขึ้นพี่น้อง ลุดนี่ฝั่งนี่ตกใส่ขี้ตมไป โอ้ย เสียงไหล แต่ก็คนเด้งขึ้นด้วย ปลายไม้โอ้พี่น้องโอ้ยเสียงไหลตัวบักใหญ่พี่น้องเสียดายครับ อ่อนจัดพี่น้องอ่อนจัดรุ่นกันไปครับผม เสียงไหลครับเมื่อกี้นี่พี่น้องเลย วันนี้ตัวบักใหญ่เห็นรุ่นไปจ้อยครับผม ว่าสิหิวขึ้นฝั่งเลยสิดอกเมื่อกี้เนี่ยโอ้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเลย โอ้ย้อนว่ามักง่ายอะไรครับเพราะว่า ตะฝั่งมันสูงครับขี้ข้านเอาสวิงลงไปตักนะครับก็เรียกว่าสิหิวขึ้นเลยสุดท้ายลุดไปจ้อยตัวหน้าตัวตาเลยพี่น้องตกใส่ขี้ตมหิมฝั่งดิ้นแป๊บแป๊บแป๊บ ลอยลงน้ำไปจ้อยพี่น้องเสียงไหล อ่อนจัดมักง่ายไหลพี่น้องเดี๋ยวรุ่นกันต่อครับ หรือมันสิพาฝูงมันหนีไปกับโมหูเนาะโอ้ยเอาเดี๋ยวรุ่นกันต่อครับพี่น้อง เคยมีผลงานเพิ่มเติมครับ คันที่สอง ตัวใหญ่เห็ดรุด วาสนาเขาคือสิได้ตัวน้อยๆจังซี่แหละพี่น้องเลย เสียงไหล ตัวใหญ่เห็ดรุดเห็ดลุย ได้แต่ตัวน้อยๆนะซี่แหละเบิ่งตรง แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยว ปล่อยให้มันไปตามพ่อตามแม่มันมาก่อน รอพ่อเอาแม่มันก่อนแก้ตัวใหม่ ปล่อยมันก่อนครับ ตัวน้อยเดียวก็กินแห้งโพดพี่น้องเลย <laughs> จะสะดุ้งตกใจ เปิดหนึ่งแต้มครับผม บดสิมาสองแต้มติดเลยครับพี่น้องโอ้เมื่อกี้รอตั้งนานบอกกินครับบดสิกินสองตัวติดเลย ปลาตะเพียนโอ้บุกปันนี่อีกแต้มหนึ่งครับผม ได้มาหาแต้มถือว่ารอดแห้วแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นกันต่อครับเวลาที่เหลือครับ มาอีกแต้มพี่น้องเลยใส่งามๆเลยครับผมโอ้ ในการอยู่พี่น้องใส่นี่นะ ขอท่าขอท่าขอท่า โอ้รอดแห้วแล้วครับ กะ2 ชั่วโมงแรกผ่านไปครับพี่น้อง กระปากก็ว่าได้ปลานี้น้อยมาหลายตัวอยู่นะครับเนาะ ก็ถือว่ารอดแห้วแล้วแหละมื้อนี้นะแต่เสียดายแต่ตัวที่มันหลุดไปครับคือส่งใหญ่อยู่ตัวนั้นนะก็ย้อนว่ามักง่ายหลายพี่น้องเอ้ยสิหิวขึ้นเลย เพราะว่าขี้ขั้นลงไปตักกับตาฝั่งเนี่ยมันสูงครับเนี่ยสวิงก็เตรียมไว้อยู่ได้ครับแต่ว่าบริตักเพราะว่ามันตาฝั่งมันสูงลงไปยากครับ ก็สิหิวขึ้นเลยสุดท้ายปากฉีกลงไปจ้อยครับ ก็ต้องมาตามรุ่นตามเชียร์กันต่อครับผมว่าเวลาที่เหลือนี่จะมีผลงานมาเพิ่มเติมหรือเปล่าในมื้อนี้ ไปเรื่องกันต่อครับผม ปลาดึงตัวหน้าต่อตาวัดประธานเสยพี่น้องวัดบ่อยู่เสย อู้ดึงตัวหน้าต่อตาเลยไหม โอ้โหจังไดน้องพี่น้อง โอ้มือบ่หมานบ่พี่น้องเอ้ยวัดยามใดก็บ่หลุดบ่ติดบ่อยู่จักเทื่อ เซ็งหลาย ลุ้นกันใหม่ครับผม โอ้ มาเบิ่งครับ หน้าเพิ่น ได้ปลายี่สกใหญ่นี่ โอ้ตกข้างๆกันได้หมานขนาดเลย ตัวที่อะไรแล้วครับตัวที่ 3เนาะ
ตัวที่สามแล้วครับ
ตัวที่3นะครับเพิ่นได้ ปลานิ่นก็เลยหลายตัวอยู่ ส่วนปลายี่สกนี่ตัวที่3นะครับหมานอยู่คนเดียว ส่วนผมวัดวืดวัดวืดอยู่ สุดยอดเลยดิหมานคักเหยื่อเด็ดเพิ่น
งั้นโจ้ได้พอ10ไป
บ่ฮอดครับได้6-7 ตัว สุดยอดสุดยอดพี่น้องเลย ตัวนี้น่าจะโลกว่านะครับเนาะ
ครับ
โอ้สุดยอดพี่น้องเลยมันส่วนเฮานี่ เวลาลุ้นกันต่อครับ หน้าคนข้างๆเพิ่นมาจากคลอง14ครับพี่น้องตกอยู่ข้างๆกันนี่โอ้เพิ่นหมานขนาดเลยพี่น้องเลยได้ปลายี่สก3ตัว ปลานิลปลาตะเพียนอีกสิเป็น10ผมครับพี่น้องโอ้หมานขนาดเลย ส่วนผมเนี่ยโอ้ได้เท่าไหร่เนี่ย6-7 ตัวอยู่ โอ้สงสัยเหยื่อเพิ่นเด็ดพี่น้องเลยถ้าไปสิตามประเทศมาล้อหมายนี่ก็ได้เลยครับส่วนผมยังอยู่ใต้ต้นโพส่วนหน้าเพิ่นตกอยู่ใต้ต้นทำสา แต่ถ้าไผมาหมายใต้ต้นโพผมนี่ต้องระวังด้วยครับเด้อเพราะว่ามีเจ้าถิ่นเดี๋ยวผมใส่เบิ่งเจ้าถิ่น เอาพี่น้องเลยถ้าไผสิตามมาเทศมาลองหมายผมต้องระวังดีๆเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ครับ เห็นเจ้าถิ่นบ่ครับ หางแตนพี่น้องเลย ทั้งแม่ทั้งหางยาวเฟื่อยสองหางใหญ่ๆเลยพี่น้องเห็นบ่ เนี่ย โอ้โหไปสิมานี่กันระวังเด้อครับ เดี๋ยวแตนสิตอดนะ เดี๋ยวไปลุ้นผลงานกันต่อครับผม โอ้ยไปแล้ว วาสนาเฮาพี่น้องเอ้ย ดึงหัวปักหัวถิ่นยังไหนบ่อยู่จักเตือ เบิ่งทรงตะขอสิคือสิหมดคมแล้วพี่น้องต้องเปลี่ยนใหม่ยกสุดแล้วเบิ่งทรงเนี่ยเฉพาะมื้อนี้ก็หลายรอบแล้วครับผม เซ็งเซ็งเซ็ง ได้แต่เพิ่งวัดได้แต่เบิ่งเพิ่นวัดไปใหญ่เลยครับผมส่วนเฮานี่วัดรุดวัดลุยอยู่ เดี๋ยวรอบหน้าจะเปลี่ยนใหม่ยกสุดเลยพี่น้องครับลุ้นกันใหม่ครับผมยังพอมีเวลาอีกนิดหน่อยครับ คนข้างๆคนตกครับผมโอ้หมานคักหมานแน่ไหม คุณนะโอ้พี่น้องเลยคุณนะ ปลายี่สก3ตัวเมื่อกี้ลุดไปตัวหนึ่งพี่น้องเลยคุณนะ
ตัวใหญ่เติบอยู่ครับเมื่อกี้
น่าจะ น่าสิ บ่ต่ำกว่า2 กิโลเมื่อกี้นะครับเนาะ
ครับ
ผมตักประทันมันลุดไปก่อนครับตะขอมันง้าง
โชคดีแหละครับวันนี้ได้โจมาอยู่ใกล้
อ๋อ โอ้สุดยอดสุดยอดหน้าเพิ่นหมานขนาดนี้
ก็เลยได้ ลำพังผู้เดียวกับเอาเบอร์ยูอยู่บ้านแหละ
เนี่ย มาจาก คลอง14เปอร์เซ็นต์มันมาครับ มาหมานอยู่คลองบางน้อย <laughs> โอ้สุดยอดหมานครับ ส่วนผมรอดเหี้ยว โอ้ฝนสิกลับแล้วครับผม ส่วนเฮากะ อีกสักแป๊บไฟกลับครับเหยื่อกำลังสิหมดละ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ นี่แหละพี่น้องเขาเอาแต่ตัวสักนี่พอครับเอาแต่ตัวน้อยๆว่าครับตัวใหญ่มันกินบ่แซ่บนะ เอาแต่ตัวน้อยๆครับตัวใหญ่ๆให้เพิ่นเอาไปครับเอาแค่นี้ก็พอ เอาตัวอีกหนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยวเราลุ้นกันต่ออีกสักพักครับพี่น้อง เพราะว่าเหยื่อผมกำลังสิหมดแล้วก็เดี๋ยวผมสิพา ไปเบิ่งสภาพหน้าใหม่ที่หน้าเพิ่นหมานเด้อครับเด้อเพิ่นหน้าท่านใดอยากตามมา เดี๋ยวเราก็ลุ้นกันต่ออีกสักพักครับเพราะว่า นี่ครับ เหยื่อก็หมดถังแล้วนี่ เหลืออยู่2ก้อนนี่ครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อ2ก้อนนี่ก็ ค่อยกลับครับผมเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่ง หน้าหมายที่หน้าเพิ่นตกนี่ครับ นี่ครับ สภาพหมายเพิ่นตกนี่ก็คือสิอยู่ใต้ต้นจำชาใหญ่นี่ครับผมเคยมาลงแล้วอยู่นี่ ก็คือ เพิ่นบอกว่าป่ามันสิอยู่นี่ครับ ใต้ป่าผักบุ้งใต้ป่าผักตบอยู่เนี่ยครับ ก็คือตีชิดขอบเลยเด้อครับถ้าหน้าท่านได้สิตามมาเทศมาลองก็เพื่อสิหมานคือเพิ่นนะครับ ส่วนผมนี่ ต้องเบิ่งก่อนว่าจะได้มาซ้ำอีกเมื่อใดครับ ถ้าหน้าท่านใดสิตามมาให้มาลองก็ยังพอมีตัวอยู่ครับแต่ว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับแต่ละมื้อเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันลดครับ บางมื้อกินดีบางมื้อปลาก็บ่กินครับ มันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ ส่วนผมก็ลงอยู่ข้างๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันบ่หมานสำเพิ่นนะ เป็นน้ำตะขอผมบ่ครบในกับเพราะนั้นเพราะว่าผมมาอาศัยอยู่ใต้ต้นโพนี่ครับ นี่ครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่เลยพี่น้องเลย แต่ว่า <laughs> ความหมานบ่เท่ากันนะ อันป่ากินดีๆดึงแห้งๆเนี่ย เบ็ดผมเอาไปอยู่จักเถื่อครับผมวัดบ่ติดวัดวืดตลอดเลย ก็เหลือเวลาอีกนิดหน่อยพี่น้องเลยเดี๋ยวเหยื่อหมดค่อยกลับอ่ะมาลุ้นกันต่อครับ นี่แหละพี่น้องวาสนาเฮาครับผม ตัวใหญ่ๆเฮาบ่เอาครับมันกินบ่แซ่บนะเอาตัวน้อยๆก็พอ <laughs> ตัวอีกหนึ่งแต้มครับผมก่อนกลับบ้านครับ มาลุ้นกันต่อครับเหยื่อสุดท้ายครับพี่น้องแต่เป็นเหยื่อสุดนี้ก็ค่อยเก็บของกลับบ้านครับผม ก็บอกว่าสิมีแต่มีผลงานเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับเนาะอ่ะเป็นเหยื่อสุดนี้ก็ค่อยกลับครับผม นี่ขั้นกลางมันมีอากาศพี่น้อง เดี๋ยวผมไปลองเอาเบ็ดขึ้นลองเบิ่งกันดูดึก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  ถึงว่าดึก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 อยู่พี่น้องเลย โอ้ป่านนี้เนี่ยปิดพี่น้องไปงามๆอยู่ครับผม อีกหนึ่งแต้มก่อนกลับบ้านครับผม อาจจะสั่งลากันด้วยแต้มนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวกำลังสิไล่เก็บเบ็ดขึ้นแล้วครับผมเพราะว่าเหยื่อสุดท้ายแล้ว บอกอีกหนึ่งแต้มก่อนกลับบ้านครับผม บวกปลานิดหน่อยแต้มหนึ่งก่อนกลับบ้านครับพี่น้องโอ้แต้มสั่งลาครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ สำหรับการมาเช็คหมายของฮกวังน้อยของเฮาในมื้อนี้ก็ถือว่ารอดแห้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าแต่เสียดายในวัดวืดวัดบ่ติดวัดบ่ทันน่ะหลายรอบเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็เห็นรถไว้อยู่ริมฝั่งกับตัวหนึ่งปลานิลไส้งามๆเลย <laughs> ซุปใส่ตะขอผมมันบ่คมเลยครับพี่น้องมันใส่มาหลายงานแล้วเนาะครับเนาะโอ้เสียดายอยู่พี่น้องถ้าแม่นสมมติวัดติดวัดทันทั้งหมดเนี่ยน่าจะได้หลายตัวอยู่ครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวรอบหน้าสิ เปลี่ยนตะขอชุดใหม่แต่สิมาแก้ตัวอีกรอบหนึ่งพี่น้องยังคาใจอยู่ คักแต่ว่าไอ้ หน้าที่มันตกข้างๆกันเนาะครับพี่น้องเนาะโอ้หมานคักพี่น้องเอ้ยตัวนี้ปลายี่สก3ตัวครับ กะไส้เกือบโลนะ2ตัวในขณะซิโลกว่าในตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่งตัวที่4เนี่ยลุดครับพี่น้องผมกำลัง เอาสวิงแลนไปสิไปตักให้เพิ่นนะครับพอดีปลามันลุดไปก่อนครับเพราะว่าตะขอเพิ่นมันง่าย ตัวนั่นน่ะสิบ่ต่ำกว่า2โลครับพี่น้องเพราะว่าเห็นตัวแล้วแต่สุดท้ายลุดไปก่อนไม่ได้เข้าสวิงไม่ได้ตักจ้อย โอ้ท่านหน้าท่านใดสิตามมาเทศมาลองหมายนี่กันเดี๋ยวผมสิปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับนี่ครับ พิกัดนี่ต้นทำสาใหญ่นะพี่น้องเลยโอ้ สุดยอดเลยหมายนั่นน้ำหมานครับส่วนเฮานี่รอดเที่ยวตกใกล้ๆกันแท้ๆพี่น้องเลยโอ้เซ็งหลาย เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเฮาไปชมผลงานของเฮากันก่อนครับพี่น้อง ว่ามีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องขนาดไหน เดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องผลงานของหกวังน้อยของเฮาในมื้อนี้ครับผม ได้1 2 3 4 5 11แต้มครับพี่น้อง วัดมืดวัดบ่ติดวัดบ่ทันกัน หลายหลายตัวพี่น้องเอ้ยเสียงหลาย แต่ก็ยังมีแต้มมีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องพอสมควรอยู่ครับ ผลงานของหกวังน้อยเฮาก็ประมาณนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็คงสิต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับเนาะท่านหน้าท่านใดสิตามมาเทศมาลองมานี่ก็เดี๋ยวผมสิปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์คือเก่าด้วยครับ แต่สำหรับหมายนี่เนี่ยเดี๋ยวผมสิต้อง มาแก้มืออีกรอบก่อนครับเดี๋ยวรอบหน้าสิมัดตะขอใหม่คมๆเดี๋ยวสิมาแก้มือใหม่ครับรอบนี้นี่เสียเหลี่ยมเสียท่าป่าหลายรอบเลยครับโอ้ บัดมืดบัดบ่ติดบัดบ่ทันทั้งเห็ดรุดในกระพองนั่นโอ้เสียงหลายพี่น้องเลยแล้วก็ถึกใจนี่ครับหมายข้างๆเลยเพื่อสิมานปลายที่ซกใหญ่คือเพิ่นนะครับ แต่สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมถ้าหน้าท่านใด ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมโจ้คนทำมากินเลยนะครับเด้อเดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ EP หน้าส่วนจะเป็นหมายใดหรือที่ใดก็รอติดตามรับชมกันต่อไปสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ